สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ChamaAirก็มีเมนูเด็ดครับผม เมนูเด็ดของChamaAirก็คือ นี่ก็จะมีส้มตำนะครับ ส้มตำครับผม อันนี้จะเป็นลาบเนื้อนะครับ เป็นลาบครับผม อันนี้ก็จะเป็นแหนมย่างครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวครับผม ครับ ส้มตำ ส้มตำลาบเนื้อ ข้าวเหนียว แล้วก็แหนมครับเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูมื้อเย็นครับผม ครับน่าอร่อยมากครับ มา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  ทานด้วยกันนะครับ ครับ ส้มตำลาบเนื้อข้าวเหนียว แหนมครับผม นี่แหนมซื้อมาย่างเองนะครับ ส้มตำนี่ก็ปลูกไว้แล้วก็ตำเองครับ นี่ก็ซื้อเนื้อมาก็ทำเองครับผม ทำเองกินเองครับ ลาบเนื้อก็ทำเยอะนะครับ ตักมาแค่นี้ครับผม ตักมาพอกินครับ ตำ ส้มตำแสนอร่อยอาหารหลักครับผมส้มตำ ทำอาหารหลักครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกด subscribe กด กระดิ่งกดติดตามช่องChamaAir ชาแนลแล้วครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ